บางคนว่าดี อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ดูเฉลย เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาด นะดูเฉลยนะ พระอาจารย์มีเฉลยให้ดูเฉลยพระอาจารย์จะซ่อนไว้ลึกมากครับดูนะเฉลย อ่ะดูเฉลยพระอาจารย์นะ อาจารย์ซ่อนไว้ที่ไหนซ่อนไว้ลึกมากครับ เสื่องไว้ครับเสื่องไว้ เสื่องไว้ลึกมากเลยครับ โอเคเสื่องไว้ตรงนี้ครับข้อที่เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ ข้อ3ตัวนี้ใช่ไหมครับตอบข้อดีครับ ถูกต้องครับ พอแล้วปิดไปซ่อนไว้ลึกมากครับ ฮะ ดูไม่ออกครับมันเป็นโค้ดครับ ฮะอ๋อก็เฉลยแล้วนี่ข้อดีไง ข้อดี แต่จะไปดีใจเพราะว่ามันมีตั้ง200ข้ออันนี้เพิ่งได้แค่3ข้อครับ ใช่ไหม หมดเวลาก็คือจะได้ถึง20ข้อไหม ใช่ไหม นั้น ปฏิบัติกรรมฐานนี่เพื่อระงับสงบจากตัวนี้ครับเราต้องอธิบายให้ได้ว่านิวรธรรมคืออะไร มันคืออะไรลองเดาสิ โอ้วันนี้มาเยอะวันนี้มาเยอะ อันนี้เฉลย ที่จะสอบนะเนี่ยได้3ข้อแล้วนะจาก200ข้อนะท่านต้องดีใจ นิวรธรรม มีกี่ข้อครับ5มี5ข้อครับ1อะไรครับ กามฉันทะกามฉันทะรู้เนาะไม่ต้องอธิบายเนาะ กามฉันทะ วันๆไม่ต้องคิดเรื่องอื่นคิดแต่เรื่องเดียวแต่ถ้าคนไหนฝึกอันนี้มากๆครับ มันตายด้านเลยนะครับ จริงๆมันตายเลยด้านเลยนะครับถ้าคนไหนยังคิดว่าเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่เนี่ย ปฏิบัติอย่ามาก พอประมาณ มันสนิทเลยนะครับ แล้วท่านรู้ไหมเวลาท่านไปเข้ากรรมปฏิบัติธรรมโยมชอบเอาอะไรไปถวายท่านน้ำปานะน่ะ อะไรรู้ไหม ฮะ น้ำดื่มอะไรที่เรากินแล้วจะทำให้สมรรถภาพลด ถึงกับหมดเลยน้ำอะไรครับ ผมจะไม่กินครับน้ำมะตูมครับ ผมไม่จะเป็นผมจะไม่กินน้ำมะตูมครับ เพราะน้ำมะตูมนี่ สรรพคุณคือทำให้พลังทางเพศ ลด ถึงขั้นหมด ถ้ามันหมดมันจะไม่มีแรงมันจะไม่มีไฟมาทำให้เรากระตือรือร้นครับถ้ามันหมดมันจะเป็นแบบสงบนิ่งไปเลยนะน้ำมะตูมพระอาจารย์ก็จะไม่กินครับ ครับ ฮะ จะไม่กินครับยังเป็นห่วงอยู่ครับ โอเคนะรู้จักน้ำมะตูมใช่ไหม ไม่เชื่อพระอาจารย์ลองกินแทนน้ำต้มกินทุกวันแล้วเราจะรู้สึกว่าเรา จะเฉยๆเลยครับ ลองดูนะไม่เชื่อพระอาจารย์นะเอาน้ำมะตูมแห้งเนี่ยมาต้มกินทุกวันเหมือนน้ำชาเลยครับ เห็นผลเลยไม่ถึงเดือนครับ สงบนิ่งเลยครับ ปกติตื่นเช้ามาเนี่ย มันจะปึ้งปังใช่ไหมครับ แต่พอกินน้ำมะตูมไปได้สักเดือนหนึ่งครับ มันนิ่งเลยครับ โอ้ อันนี้พระอาจารย์ไปศึกษามาจากตำราโบราณทำไมเขาถึงเอาน้ำมะตูมไปถวายพระเวลาพระไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเข้ากรรมอ่ะประจำเลยพระอาจารย์ไปอ่านมาเจอ มีหน้าแล้วเรากินแล้วมันไม่เคยปึงปังเลยวะ กูไม่กินดีกว่า โอเคอันนี้เรื่องจริง <laughs> ไม่ได้เรื่องตลกไม่ได้เรื่องตลกนั้นถ้าอยากให้พระท่านสงบนิ่งก็เอาน้ำมะตูมมาถวายประจำครับ ครับ ฮะ อ๋อมะตูมนี่พระอาจารย์ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เรื่องจริงนะพระอาจารย์ไม่ได้พูดเล่นนะไม่ใช่เรื่องตลกนะน้ำมะตูมนี่ทำให้สมรรถภาพลด ถึงหายเลยถึงหมดเลยครับ น้ำมะตูมมันเป็นน้ำดื่ม มัน ข้อดีไม่รู้อันนี้ก็เป็นข้อดีนะไม่ใช่ข้อเสียนะ เป็นข้อดีสำหรับพระนะสำหรับพระไม่ต้องใช้ไงกินเยอะๆน้ำมะตูมอะ แต่โยมนี่ไม่ขอแนะนำ อันนี้ไม่ได้พูดตลกพูดเรื่องจริง พระได้ ใช่ไหม แต่พระอาจารย์ไม่กิน ถึงจะดีแต่ยังไม่กิน มันจะไม่มีไฟแล้วไฟหมด พระอาจารย์ต้องมีไฟบ้างขับเคลื่อนตัวเองจะได้กระตือรือร้นครับถ้ามัน หมดเนี่ยมันไม่ไหวนะแต่พวกเราไม่ต้องกินนะน้ำมะตูมอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ เป็นวิทยาศาสตร์จะบอกให้แต่พระเรานิมนต์ฉันตามอัธยาศัย แต่โยมไม่นิมนต์นะ ไม่แนะนำให้กินน้ำมะตูมครับ โอเคนะมีใครเคยพูดแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
มีไหม
ครั้งแรก
ไม่มีอันนี้ไม่ได้พูดเล่นไปอ่านหนังสือมาพระอาจารย์อ่านหนังสืออ่านทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษพระอาจารย์อ่านมาว่ามีผลต่อสมรรถภาพ ถึงขั้นลดน้อยแล้วถึงขั้นหมดไปนะอันนี้เรื่องจริงครับ พวกเราไม่รู้จริงๆเนาะเอ๊ะทำไมไม่รู้บ้างเรื่องที่ควรรู้เนี่ย เรื่องไม่รู้กินเอาอย่างเดียว ที่ไหนได้เอ๊ะปฏิบัติธรรมนั่งสบายเลย ตื่นเช้ามานี่ก็เฉยๆที่ไหนได้กินน้ำมะตูมมาเป็นเดือนแล้ว เพิ่งรู้เนาะ ครับผมชอบอ่านหนังสือมาตำรายาโบราณ ก็จะมีอันนี้เหมาะสำหรับพระแต่ผมไม่กินนะ นิมนต์ อันนั้นนิวรณ์ข้อแรกกามฉันทะข้อที่สองอะไรครับพยาบาท ข้อที่สามถีนมิทะข้อที่สี่อุทธัจจกุกุจจะข้อที่ห้า วิจิกิจฉา เอาแปลภาษาไทยให้กับน้องๆที่เป็นชาวบ้านข้อสุดท้ายก็วิจิกิจฉาขี้สงสัยสงสัยทุกเรื่อง ทำไมสงสัยแล้วมันไม่ดีเพราะมันจะไม่มีการเริ่มต้น ก้าวแรกมันไม่เกิดก็จะมาสงสัยเอ๊ะทำดีหรือเปล่าว่าเอ้ยไม่ดี สงสัยอยู่นั่นก็เลยไม่ได้เริ่มสักที ก็เป็น นิวรธรรมนิวรธรรมแปลว่ามันขวางกั้นเราครับขวางกั้นไม่ให้เรา ทำสิ่งนั้น ง่วงนอนเสื่องซึมภาษาไทยแล้วอะไรนะ ถีนมิทะพวกเสื่องซึมเข้ามาปุ๊บหลับทุกทีเลยหรือ เข้าทำงานก็ง่วงซึมอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำหรับการดำเนินชีวิตแล้วนิวรธรรมมันเป็นอุปสรรคขวางกั้นทันทีเสื่องซึมอะไรอีกอันหนึ่งอุทธัจจะกุกุจจะอะไรครับ จิตฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านมากๆมันไม่มีสมาธิทำงานครับ ก็เป็นอุปสรรคเป็นนิวรธรรมเป็นตัวขวางกั้น พยาบาทปลองร้าย มองโลกในแง่ร้าย ในโลกนี้ไม่มีใครดีเลย ทุกคนเป็นคนแย่หมดเลย แล้วเราจะปฏิบัติธรรมได้ไหม ไม่ได้เลยแต่ข้อดีข้อหนึ่งนะเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิประจำนะข้อดีเกิดขึ้นครับ เมตตาธรรมท่านจะสูงมากครับเกิดเองครับปฏิบัติธรรมมากๆเนี่ยเมตตาธรรมจะเกิดขึ้นครับเป็นเองเรื่องจริงครับท่านจะเป็นคนใจดียิ้มง่าย ตลอดเลย นะตลอดเลยนะเรื่องจริงครับถ้าลองนั่งสมาธิประจำนะจะไม่เห็นคนนั้นขี้โมโหเลยครับหายเลย คนไหนชอบด่าอะไรบ่อยๆไปนั่งสมาธิหายเลยครับ หายเลยเรื่องจริงถ้าคนที่บ้านเราชอบด่าน่ะไม่ชอบพูดแต่ชอบด่า เอาไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสัก7 วันกลับบ้านหายเลยนะครับ ผมแนะนำโยมว่าผมมีแม่บ้านนี่ เป็นคนไม่ชอบพูดแต่จะชอบด่าอย่างเดียวทำไงครับ เห็นที่ไหนก็ปฏิบัติธรรม7 วัน 15 วันให้โยมไปเลยจริงๆก็กลับมาไม่พูดเลยครับไม่ด่าด้วยใจดีครับ อันนี้เรื่องจริงนะ คนไหนมีแม่บ้านที่ไม่ค่อยพูดแต่ชอบด่าเชิญไปปฏิบัติกรรมฐานหายครับกลับมานี่อู้น่ารักขึ้นเยอะครับ นะ อันนี้เรื่องจริงนะ ก็เหมือนมะตูมก็เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่น หาไม่ได้นะ พยาบาทปรองร้ายมองโลกในแง่ร้ายไม่หวังดีกับใครเหมือนกันห้าอย่างนี้เป็นนิวรธรรม ขวางกั้นกับเป็น barrier barrier คือ เคยเห็น barrier ใช่ไหม คืออะไรครับ barrier ฮะ เคยขับรถไหม เห็นสีส้มๆอ่ะ นั่นแหละ barrier ที่กั้นถนนน่ะนั่น barrier ใช่ไหมโอเคเนาะ barrier คือนิวรธรรมครับ ขวางกั้นเอาได้3ข้อแล้วจาก200ข้อโอ้นี่จะดีใจแทนไหมเนี่ย ข้อที่4เนื้อหาที่กลับมาความเพียรนะครับเดี๋ยวนะ สำคัญข้อใดครับต่อข้อไหนครับ ฮะ ข้อไหนครับ ใช่ไตรสิกขาครับศีล สมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา คือหลักในการพัฒนาชีวิตคนเรา เริ่มต้นจากศีลมีวินัยก่อนศีลก็คือวินัยนั่นแหละ ศีลสมาธิก็คือความตั้งมั่นจะทำอะไรก็ให้มี ความตั้งมั่นอย่ารอแหละทำจริงๆปัญญาคือรู้เรื่องนั้น จะทำเรื่องไหนก็ให้เข้าใจมัน จะขายของก็ต้องรู้เรื่องว่าขายของขายยังไง ใช่ไหม จะทำอาชีพอะไรจะปลูกต้นไม้ก็ต้องรู้เรื่องต้นไม้คำว่ารู้นั่นมันก็คือปัญญา นะจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้แต่ให้มีความรู้เรื่องนั้นก็เริ่มมีปัญญาเห็นไหม ศีล สมาธิปัญญาเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนคนเราจะเริ่มต้นจะทำอะไรสำเร็จอยู่ที่วินัยครับ คนไหนมีวินัย คนนั้นทำสำเร็จแล้ว 50% ที่เหลือท่านพยายามแค่ 50% แต่ท่านชนะไปแล้ว 50 ถ้าท่านมีวินัย ไปทำงานคนญี่ปุ่นเขาวินัยสูงมากครับไม่เจอถังขยะไม่ทิ้งเลยครับเขาจะหาถังขยะจนเจอเขาถึงจะทิ้งขยะ วินัยเขาดีมากคนญี่ปุ่นนะทำงานเป๊ะเป๊ะเป๊ะแหละครับคนญี่ปุ่น ประเทศเขาได้เขาถึงเจริญนะวินัยเขาสูงมาก นั้นพระเราก็เหมือนกันมีวินัยห่มผ้าให้มันเรียบร้อย ใช่ไหมครับอย่าอายุอันเนี้ยอะไรไม่รู้อายุอันเนี้ย มานั่งก็นั่งตัวให้ตรงอย่าเอียงซ้ายเอียงขวา